สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันสุดสัปดาห์ ของเดือนเมษายนวันนี้ก็มี ธรรมะจากองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนมาฝากเช่นเคยค่ะ เรื่องโอวาทของพระพุทธองค์ เราทั้งหลายเป็นผู้ได้ยินได้ฟัง โดยไม่ต้องได้ค้นคว้าหาวิชาประเภทนี้ เพียงบำเพ็ญตามพระโอวาท คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ยังถือว่าเป็นความลำบากลำบน ให้กิเลสเหยียบย่ำทำลาย หรือถอน ศรัทธาวิริยะสติ สมาธิปัญญา เป็นเครื่องมือของมันเสียจนสิ้นแล้ว เราจะหวังประโยชน์อะไร จากความเป็นอยู่ของมนุษย์ และเราหวังความสุขความเจริญจากอะไร ใจว่างเพราะธรรม สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่มาจากหนังสือ อัศจรรย์ หนึ่งร้อย ธรรมคำสอน องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เหตุผลเหนือชีวิต ฉบับใจความสำคัญ ธรรมบรรณาการ สิบ ปีแห่งการละสังขาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สาธุในธรรมองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเจ้าค่ะ